ทองแดงตราพระสยามเทวาธิราชนะครับโดยเฉพาะเหรียญเสี้ยวคุณรู้ไหมครับว่าเหรียญหนึ่งนะฮะสภาพถ้าดีๆสวยๆหน่อยเนี่ยนะเล่นกันสูงครับไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทกันเลยทีเดียวครับประเมินราคากันแบบนะฮะบางทีเนี่ยบอกเลยว่าประเมินราคากันแทบไม่ได้เลยนะครับเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดกับเรื่องของเหรียญตราพระสยามเทวาธิราชในสมัยรัชกาลที่5นะครับเนื่องจากว่านะมีคนสงสัยนะครับอยากรู้กันเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยนะมีอะไรพิเศษถึงทำให้เหรียญตราพระสยามเทวาธิราชนั้นมีราคาแตกต่างกันครับเอาง่ายๆนะครับนะในข้อมูลเนี่ยนะครับนะในหนังสือคู่มือเนี่ยนะครับประเมินไว้นะครับนะคือเขาประเมินไว้นะครับตราพระสยามเทวาธิราชรุ่นนี้นะครับสภาพแบบว่าไม่สวยกิ๊บๆนะไม่ UNC นะไม่ต้องสวยนะราคาประเมินไว้ 18,000 ถึง 30,000 เฮ้ยถ้าสวยนี่คือไม่สามารถประเมินราคาได้เลยนะครับนะอาจจะไม่ต่ำกว่า 50,000 กันเลยทีเดียวนะถ้าสวยๆนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะนะใช้นะหนังสือคู่มือนะกระสาบเมืองสยามนะครับซึ่งจะ เอาข้อมูลนั้นนะครับมาให้ทุกท่านนะครับได้ศึกษากันนะครับก็ศึกษาพร้อมกันเนาะหลังจากที่คุณศึกษาจบแล้วแล้วปรากฏว่ามีตามที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยคุณสามารถติดต่อหาผมตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเรานั้นเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญตราพระสยามเทวาธิราชนะครับหลายคนนะครับอาจจะเคยมีกันนี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับถามว่าทำไมถึงเรียกว่าตราพระสยามเทวาธิราชเอ๊ะนะพระสยามเทวาธิราชเป็นอย่างนี้เหรอคือต้องบอกก่อนว่านะก่อนหน้านั้นนะครับนะสมัยรัชกาลที่5เขาใช้ตราจปรช่อชัยพฤกษ์นะครับเป็นเหรียญเสี้ยวเหรียญทองแดงนะครับภายหลังนั้นนะครับนะในหลวงรัชกาลที่5นะครับได้นะโปรดเกล้านะครับให้นำพระสยามเทวาธิราชนะครับมาประทับบนเหรียญแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับตราเทพบริเตนเนียแห่งท้องทะเลนะครับซึ่งปรากฏบนเหรียญกระสาบของอังกฤษนะครับพูดง่ายๆคือนะทำให้ดูแบบอินเตอร์ขึ้นอ่ะนะถ้าเป็นเทพบริเตนเนียเนี่ยนะต้องบอกเลยว่านะครับนะมือนึงจะถือ3ง่ามแล้วก็อีกมือนึงนะก็จะประคองโล่ยูเนียนแจ็คนะครับก็คือจะถือโล่ครับทางไทยก็เลยมีการเอามาดัดแปลงนะครับให้ดูเหมือนเป็นตราพระสยามเทวาธิราชเห็นไหมนั่งอยู่บนตราแผ่นดินนะก็คือนั่งบัลลังก์ตราแผ่นดินจากมือที่ถือสามง่ามเนี่ยก็ไม่ใช้ไงนะก็เลยเอามาใช้เป็นถือคทาแทนนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเหรียญแบบนี้นะครับมีการทำออกมา นะมีการทำออกมานะครับนะจากต่างประเทศนี่นะคือต้องบอกเลยว่านะต่างประเทศเนี่ยมีการสร้างออกมานะครับซึ่งของ ที่สร้างออกมานี่คือจะมีนะแฮมเบิร์กนะจากแฮมเบิร์กแล้วก็เบอร์มิงแฮมนะก็ลงกษาปณ์ของต่างประเทศนั่นเองครับแล้วจะมีแบบไทยทำนะจะมีแบบไทยทำด้วยนะไทยทำนะวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดก็คือเป็นเหรียญที่เรียกว่าไทยทำนั่นเองครับต้องบอกเลยนะว่าที่ไทยทำเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะเจอน้อยครับเนื่องจากว่าใช้ต้นทุนสูงนะก็เลยเน้นสั่งจากต่างประเทศดีกว่านะฮะแล้วสภาพของไทยทำนี่คือต้องบอกนะถ้าเกิดใช้ภาษาชาวบ้านคือดูไม่สวยห่วยแตกอะไรมานี้นะครับกลายเป็นของที่มีราคาเพราะว่าเจอกันน้อยนะครับถามว่าเป็นยังไงคืออะไรนะครับนะผมจะให้ทุกท่านได้เห็นนะงานไทยทำนะงานไทยทำครับงานไทยทำครับคือสภาพจะประมาณนี้ครับ เนี่ยนะงานไทยทำสภาพประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วให้ดูด้านหัวจะประมาณนี้สภาพไทยทำงานไทยทำเปรียบเทียบเลย2เหรียญ คุณเห็น2เหรียญนี้ไหมฮะ อันนี้คือไทยทำงานที่สยามทำอันนี้คือต่างประเทศการทำออกมาความสวยคือบอกเลยว่าไม่ได้เลยไม่ได้เลยแม้กระทั่งอย่างสภาพของพระสยามเทวาธิราชผมไม่สามารถที่จะหาชัดกว่านี้ได้ตั้งแต่เปิดร้านรับซื้อมาไม่เคยเห็นหน้าอกของตราพระสยามเทวาธิราชสังเกตนะ จะมีกล้ามท้องเป็นจุดๆใช่ไหมที่ฝรั่งทำเนี่ยแต่ไทยทำจะสภาพประมาณเนี้ย เนี่ย แบบนี้กลายเป็นของหายาก หายากจนชนิดว่าเขาประเมินว่า UNC เนี่ยไม่ผ่านการใช้สวยๆเนี่ย โอ้ยราคาคงไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทหรอกเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทหรอกนะถ้าเห็นกล้ามหน้าท้องเลยนะโอ้โหราคานี่คือนะอาจจะได้ราคาพุ่งเลยทีเดียวนะที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยนะสำหรับเหรียญที่เจอไทยทำไทยทำคือรศ119รศ119นั้นนะครับมีการทำออกมานะฮะสองแบบ แบบแรกคือแบบพระพักหนุ่ม และแบบที่สองพระพักเจริญพระพรรษา เขาเรียกพระพักหนุ่มพระพักแก่หรืออะไรอย่างนี้นะก็อาจจะดูลำบากยากเย็นหน่อยนะเอาเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆเลย นะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับพระพักหนุ่ม ให้ดูเนี่ย นี่คือ พระพักเจริญพรรษา เนี่ยเขากลายเป็นเรื่องเรียกพระพักแก่ส่วนแบบเนี้ยเรียกพระพักหนุ่มนะหลายคนเข้าใจมาตลอดแม้กระทั่งทีมงานของเราเนี่ยทำการติด อะไรไว้เนี่ยทำการติดข้อความไว้นะก็คิดว่าตัวนี้เป็นพระพักแก่แล้วจริงๆตัวนี้คือพระพักหนุ่มนะแล้วแบบนี้คือเจริญพรรษามีหนวดไม่มีหนวดนะพูดง่ายๆนะเวลาคนมองรุ่นเก่าคือไม่มีแบบไม่มีหนวด ไม่มีหนวดนะแล้วก็อันใหม่นี่คือจะเหมือนจะมีหนวดพระพักเจริญพรรษาเลยพระพักแก่นะซึ่งนะหลายคนมองอย่างนี้คุณแยกออกนะแต่เวลาอยู่ในมือคุณเนี่ยคุณอาจจะแยกไม่ออกครับให้สังเกตนะถามว่าสังเกตยังไงนะฮะเอาง่ายๆเอารศ119ก่อน รศ119รศ119นะครับนะแล้วตอนนั้นจากนั้นให้ต่อมาให้ดูตรงที่เครื่องลาดครับเครื่องลาดจะเว้นห่างเยอะเลยคุณดูเห็นไหมเครื่องลาดคุณดูที่บ่าไหม คุณดูที่บ่าจะแตกต่างกันบ่านี่คือตรงเครื่องลาดที่เป็นผู้นี่จะชิดกันมากครับแต่อันนี้จะห่างกันมาก นี่ จากนั้นให้มาดูตราพระสยามเทวาธิราชครับ ตาพระสยามเทวาธิราชนะครับคุณมาดูนะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจะดูแปลกๆไงไม่รู้ว่าไม่ค่อยชัดไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นี่แปลกๆเนี่ย นี่นะแล้วผมมาเปรียบเทียบนะทุกเหรียญที่เราเจอมานะที่ผมเจอมานะรศ119ที่ผมเจอมานะเริ่มจากเหรียญนี้เหรียญนี้ผมเจอมาเห็นไหม เนี่ยเหรียญนี้ผมเจอมาเห็น3เหรียญนี้ไหม ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยนะฮะผมก็ยังไม่ได้ขายใครนะไม่ได้ขายใครเลยนะ3เหรียญเนี่ยผมได้มาเนี่ย ไม่เคยมีเหรียญไหนที่มีหน้าท้องเลย กล้ามหน้าท้องผมไม่เคยมีเลย แต่เครื่องลาดแต่เขาเรียกว่า อย่างผู้อะไรอย่างเงี้ยที่หัวไหล่อ่ะ ใช่ไหมอินทนูมีอินทนูแล้วก็ กับผู้ที่หัวไหล่เนี่ยสังเกตให้ดูชิ้นนี้นะเนี่ยมีนะ ไม่ว่าฝั่งด้านหัวจะชัดแค่ไหน นะฝั่งด้านหัวจะชัดแค่ไหน ฝั่งตาพระสยามเทวาไม่เคยได้เลยไม่เคยเจอเลย แม้กระทั่ง หนังสือ คู่มือ เล่มนี้นะฮะตัวอย่างในหนังสือคู่มือ ก็ไม่ชัดเลย ไม่ชัดเลยไหม เพราะฉะนั้นสภาพดีๆคือหายากมาก อะไรที่จะมาบ่งบอกได้ว่าสภาพไม่ผ่านการใช้ในเมื่อ ต่อให้มีผิวอะเราเจอแบบมีผิวหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่เจอแบบที่มีหน้าอกอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นนี่คืองานไทยทำนะฮะงานไทยทำที่โรงกษาปณ์สิทธิการทำออกมาก็คือไม่สวยเลยครับนะไม่สวยเลยกลายเป็นของหายากซะงั้นเพราะทำไม่สวยแถมยังต้นทุนสูงไม่ทำดีกว่านะจากนั้นนะปีต่อมาก็คือนะนำเข้าจากต่างประเทศล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีรศ119ที่เป็นนะเสี้ยวหายาก เสี้ยวหายากนะปกติหายากอยู่แล้วครับเพราะว่าเสี้ยวนี่ทำมา2แบบแบบแรกไม่รู้ว่าทำออกมาเท่าไหร่ นะเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกแบบนึงนะครับอีกแบบนึงทำออกมานะ735,000เหรียญ นี่นะฮะ คือมีรศ119เรียกว่าหายากกันเลยทีเดียวครับนะหายากมากๆครับนี่คือแล้วมี2บล็อกด้วยหลายคนอาจจะไม่เคยได้สังเกตด้วยเอ๊ะเห็นไหม ใครมีแบบเนี้ยนะสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางนะลองดูที่คุณมีก่อนนะลองดูที่คุณมีก่อนว่านะสภาพอะไรเป็นยังไงยังไงนะเพราะว่าอย่าง สภาพเนี่ยเขามีประเมินไว้นะว่าถ้าเกิดไม่เน่าเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ยก็เป็นหลักพันนะแต่ถ้าเกิดยับเยินจนแบบว่าผ่านมาเยอะสนิมเกาะหรืออะไรมีราคาจะร่วงเหมือนกันเอาง่ายเล่นตามสภาพครับนะฮะต้องบอกเลยว่าราคานี่คือประเมินไว้ผมมองว่านะไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท นะสภาพไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทนะครับนะก็ใครมีแบบนี้นะก็ติดต่อหาผมได้ทุกช่องทาง <laughs> ทุกช่องทางนะไม่จะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับ LINE @ปาหนัน888ร้านของเรานั้นนะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับฝากไปด้วยนะอย่าให้มิจฉาชีพมาหลอกคุณได้นะให้โอนค่าใบรับรองใบรับประกันร้านเราไม่มีร้านเราไม่มีครับนะเราผมเกลียดมากๆพวกมิจฉาชีพหรืออะไรผมก็เลยพยายามเตือนบ่อยๆนะเตือนบ่อยๆนะครับนะมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ออกมาอ้างเป็นร้านนั่นร้านนี่อ้างเป็นร้านปาหนันแม้กระทั่งหน้าผมเอาไปใส่ชื่อไม่รู้เยอะแยะมากมายเท่าไหร่ไม่รู้จนทุกวันเนี่ย Facebook ผมอ่ะนะปุณพัฒน์ศิลาเรืองวันนี้น่ะคนยังคิดว่าเฮ้ยแม่งของปลอมหรือเปล่าอะไรมานี้ต้องบอกเลยว่านะเอาง่ายๆถ้าเป็นของแท้เขาจะไม่เรียกเอาใบรับเงินใบขอใบรับรองใบรับประกันให้ออกใบค่านั่นค่านี่แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับซื้อว่านี่ระวังให้ดีนี่คือมิจฉาชีพแน่นอนครับแล้วก็มิจฉาชีพก็ใช่ว่ามิจฉาชีพเก่งกาจอะไรนะเป็นมิจฉาชีพระดับกระจอกงอกง่อยเลยครับอยู่ฝั่งกลางแถวฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะเล่นกับความโลภง่ายๆเลยเล่นกับความโลภง่ายๆสมัยก่อนนะเวลาคนโลภเนี่ยแล้วก็โดนมันหลอกเอาทองอะไรไปเนี่ยคุยกันต่อหน้าก็อ้างว่าป้ายยาป้ายยาป้ายยาโดนป้ายยาเหมือนไม่มีหรอกป้ายยาเนี่ยนะทุกวันนี้โดนหลอกออนไลน์แม่งมึงจะบอกว่าอ๋อป้ายยาออนไลน์หรืออะไรเงี้ยนะมันไม่มีหรอกมึงโลภมึงโลภล้วนๆนะไม่เกี่ยวอะไรเลยเพราะฉะนั้นนะระวังให้ดีนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับนะ